อืม อืม <laughs> จุ่มก็จุ่มเนาะพี่น้อง อืม อืม เดี๋ยวจะควันเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องครับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้ได้ไส้กรอกนะครับผมอันนี้เป็นไส้กรอกหมูนะครับผมอ่าพี่นุ้ยนะครับผมพี่นุ้ยพี่เบียร์นะครับผมหรือว่าหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับผมหรือว่าเพจเขยอุบลนะครับผมคนกาฬสินธุ์นะครับผมเพิ่นส่งมาให้บ่าวแดงตั้งหลายนะครับพี่น้องแต่ว่าผมเฮ็ดซ้ำซ้ำผู้ดีเจ้าของกินเบิดนะครับผมมีทั้งไส้กรอกหมูนะครับผมมีทั้งไส้กรอกเนื้อนะครับผมโอ้ขอบคุณพี่ชายพี่สาวเพิ่นหลายๆนะครับผมวันนี้เพิ่นส่งมาให้บ่าวแดงกินโอ้ยก็เลยเข้าห้องอบอบลมร้อนบ่พี่น้องเอาเอาเข้าหม้ออบนะครับบ่ได้ปิ้งบ่ได้ทอดมื้อนี้ครับเนื้อก็มีแต่ว่าผมเฮ็ดหมูนะครับผมมื้อนี้คือจะกินหมูบ่ได้กินไส้กรอกหมูเหิงเลยคือสิเป็นตาหอมๆแซ่บๆซะดอกว่าก็เลยเฮ็ดหมูก่อนนะครับผมตัวเนื้อเอาไว้เฮ็ดกินมื้อหน้ามื้อหลังนะครับผมนะอืมอืมอืมหอมโอ้มีแต่เนื้อพู้นนะครับปลาส่งอื้อฮืออืมโอ้ยยังเช้าขอเข้าอีกจักปั้นก่อน <laughs> อื้อฮืออืมลมมื้อนี้ครับอืมอืมพริกจินดานี่เผ็ดคือกันนะพี่น้องอืมเห็นแต่ว่าแดงๆมานี่บัดโธ่ อืม อืม ผมครอบข้าวครับ <laughs> ข้าวมันยังแห้งครับ ครอบไว้ <laughs> ยางหัว อ๋อ เพราะว่ายางหัว ครอบไว้ข้าวมันแห้ง อืม รถยางหัวคันหนึ่งในเฮือนนี่ครับ ภาพก็เลยจำก็เลยเว้าเลยว่ารถยางหัว อืม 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 ขอดมาอย่างงาม คือสิบ่ได้กินนี่เนาะพี่น้อง เอ้า อืม เนื้อก็มี หมูก็มีนะครับผม พี่สาวมันส่งมาให้กิน อืม เนื้อ สุดยอดครับ บ่มีผสมเลย อื้อหือ อื้อหือ เอา พากันเฮ็ดเป็นจุ้มเพิ่นนะ <laughs> จุ้มก็จุ้มเนาะพี่น้อง อืม อืม เดี๋ยวจะควันเนาะ อืม พี่น้องมันมีตำนานเล่าอยู่เรื่องหนึ่งครับ มีตำ ตำนานเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง ผมจะเล่าให้ฟัง อันนี้ใช้วิจารณญาณนะครับเนอะ จริงหรือปลอมผมก็บ่รู้ แต่ว่าเพิ่นเล่าต่อๆกันมานะครับผมว่า มีลุงอยู่ผู้หนึ่ง อยู่บ้านผมนี่แหละครับ เพิ่นยังมีชีวิตอยู่นะครับ เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ รถตรงเต่งหรือว่ารถพุ่มพวงมานะครับ เขามาขายหมักพริก ลุงแกก็เลยถามว่าหมักพริกเผ็ดอยู่บ่ เจ้าของรถตรงเต่งที่มาขายเพิ่นก็เลยบอกว่าอยากรู้ว่าเผ็ดบ่เผ็ดก็ซิมเบิ่งครับ ลุงเพิ่นซิมหมักพริกเบิดเป็นถุงอะครับพี่น้อง กินเทื่อละหน่วยเทื่อละหน่วยกินพร้อมคุยพร้อมกินธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่มีอาการเผ็ดเลยไหม <laughs> มันแปลกอยู่นะครับ เก่งอยู่นะผมว่า จอดชิมบักพริกเป็นถุงจากรถเขาครับ ชิมจนเบิด <laughs> ซิมนี่ซิมแบบบ่มีหยังเลยนะครับพี่น้องซิมแต่บักพริกกินแต่บักพริกเล่นๆเลยนี่ครับเบิดเป็นถุงอะ อื้อหือ มือใหม่มา เจ้าของขายบักพริกอะจนบ่จอดเลยครับบัดนี้ อื้อหือ พูดได้หลายครับ กินใส่ข้าวนี่สามสี่ท่อนก็อิ่มแล้วนี่ครับ คุณนะ อู้ได้หลาย แพ็คหนึ่งนะครับผมอ่ะ ขอบบุญขอบคุณนะครับผม พี่หนุ่ยพี่เบียร์ หรือว่าเพจเขยอุบลคนกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องหรือว่าอีกเพจหนึ่งเพิ่นกะหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับผมใครอยากกินอยากชิมนะครับผมไส้กรอกนะครับผมมีทั้งไส้กรอกเนื้อนะครับผมมีทั้งไส้กรอกหมูนะครับผมอู้เนื้อแน่นๆนะครับผมบ่มี แนวอื่นผสมเลยนะครับผมอ่ะขอบบุญขอบคุณนะครับผมใครอยากกินอยากชิมนะครับทักเพิ่นไปได้นะครับผมทักเพิ่นไปได้นะครับพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมสุขุสุคนนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงเนี่ยเด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องคลิปนี้ขอให้พี่ให้น้องนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเบิดสุขุสุคน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับผมแบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผมลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ